ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนชีวิตมีไว้ต่อสู้เมื่อล้มก็ต้องหาทางลุกขึ้นมายืนใหม่นะ <laughs> จะบอกให้ ขอให้ทุกท่านอย่ากลัว
วิกฤตครับ
เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
เพราะทุกวิกฤตเราเอาชนะมันได้
ขอเพียงเราลงมือทำ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพลก่อฐานะประธานหลักสูตรปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาท่านเป็นอาจารย์ท่านเป็นนักคิดนักเขียนและนักสื่อสารในโลกโซเชียล
ในโลกปัจจุบันวิกฤตซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤตผันผวนรุนแรงร้ายแรงอันตรายเราจะอยู่รอดได้ยังไงเราจะเอาชนะอุปสรรคเราจะมีมุมมองบวกเพื่อเอาชนะวิกฤตสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆได้อย่างไร
ชีวิตของท่านเคยล้มมาแล้วและลุกขึ้นยืนได้อย่างสง่างามด้วยแนวคิดของการต่อสู้
ผมเขียนหนังสือนักสู้วิกฤตมุมมองทำไงให้ประสบความสำเร็จทุกวันทำเป็นนิสัยสร้างทักษะดิจิทัลการก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลมุมมองการบริหารความเสี่ยงนี่คือแนวทาง
ท่านจึงบอกกับทุกคนว่าต้องมีกำลังใจที่จะสู้ต้องมีกำลังใจที่จะหยัดยืนต่อไป
ปลูกฝังให้คนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วไปเป็นผู้นำองค์กรผู้นำทางสังคมต่อสู้เอาชนะความท้าทายเอาชนะอุปสรรคสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆเพื่ออยู่รอด
เพียงแต่ขอให้ทุกคนลุกขึ้นอีกครั้ง
ทำอีกทีดีกว่าเดิม
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าชีวิตคนเราไม่ต่างจากตุ๊กตาล้มลุกเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ล้มวันหน้าก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่ขอรับ เราได้ทำแล้ว
และเราทำได้
เปรี้ยงปัง
ดังโดน
สู้เข้าไปหัวใจสู้สู้ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้กันไปเกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นใส่เอ้าใครลิขิต ชีวิตจะดีจะรู้ ผู้คนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต ข่าวดีๆกับพี่คำรณต้องคิดบวกเข้าไว้เพื่อที่เราจะได้ยัดยืนต่อไปนะ <laughs> จะบอกให้ สู้เข้าไปหัวใจสู้สู้ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้กันไปเกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไร